ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะฮะอีโกฮัสกี้คนเดิมคนนี้สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาตัวละครนะฮะอย่างฝั่งทีปีศาจนะครับแล้วก็มีตัวละครนะครับเกริวกันชุบนะฮะเป็นตัวละครหลักในทีมของเรานั่นเองนะฮะในการต่อสู้ดวลปีศาจดูสิว่าวันนี้นะฮะเมื่อเรามีเกริวกันชุบจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับไปสุ่มวัสดุวิจัยกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งมี rate up นะครับผมนี่ rate up นะผมก็เลือกไว้แล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างคอเกริวกันซุปพลังแห่งพลังจิตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับจะมี rate up นะฮะอยู่ที่ 30/30 นะครับสำหรับใครที่กดครบ 30-30 แล้วนะฮะสามารถรอวันต่อไปเพื่อไปกดลุ้นได้นะครับเพราะว่าในส่วนอื่นๆถ้าเกิดเลย 30/30 ไปแล้วก็จะทำให้ rate drop ลงนั่นเองนะครับผมโอเคไปเปิดกันเลยสำหรับ 6 ใบแรกก่อนที่เราจะไปสู้ในส่วนของฝั่งปีศาจ เปิดมาก็ค่อนข้างเกลือเลยไปต่อครับโอ้โหเงียบสงัด6 2 12 แล้วนะฮะไปครับ18 ใบเดี๋ยว มันอัพ rate คอจริงป่ะเนี่ยอ๋อ มันเพิ่มมาแค่ของในส่วนนี้นะครับก็คือช่วงกิจกรรมอัตรา rate drop นะฮะจะเพิ่มเป็น2เท่านะครับอัพถึง 10% จาก 5 เป็น 10% แล้วก็อะไหล่ส่วนอื่นๆนะครับอัพอีก 23.8% นะครับโอ้อย่างนี้นะฮะเราก็เปิดยาวๆเลยดูซิว่าได้อะไรไหมไม่ได้ครับเปิดอีกอ้ออะไรกันครับเนี่ยโอ้โห อย่างนี้มันก็เกินไปพี่ชายโอ้โหคอเฉลียะเปิดไปอีก ได้มา1อันนะครับผมไปเปิดต่อโอ้โหอะไรกันเนี่ยไปต่อขอสีส้มหน่อยโอ้โหได้สีม่วงมา เอ้ย3อันแล้วครับท่านผู้ชม3อันแล้วไปครับเปิดต่อเฮ้ย4อันเปิดอีก1อันครับโอ้โหไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปแลกนะครับแล้วก็ไปในส่วนของเฮานะฮะก่อนที่เราจะไปสู้ในส่วนของฝั่งปีศาจดูสิว่า ห้องวิจัยเรานะครับสามารถขึ้น4ดาวได้หรือเปล่านะฮะไปคอเกริวกันชุบครับ อัพขึ้นเวล4เรียบร้อยอัพขึ้น4เรียบร้อยเหลือเพียงแค่อันนี้อันเดียวครับท่านผู้ชมเหลือเพียงแค่นี้อันเดียวนะฮะก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราขอไปสุ่มเพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่านะฮะ สุ่มเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับเอาสัก30 ใบกันแล้วกันนะครับอีก30 ใบเนาะไปฮะไป30 ใบ30 ใบเปิดไปก่อน8 ใบแล้วก็ ใช้แบงค์นะครับ เท่าไหร่ดีสัก60 แบงค์แล้วกันเนาะ60 แบงค์60 แบงค์60 แบงค์ครับผม ไหน60 แบงค์60 แบงค์ นะครับ600 เพชรดูซีแรกได้อีกเท่าไหร่ได้อีก6 ใบนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อก่อนดีกว่านะครับเผื่อได้นะฮะโอ้โห อ๋อโห โอเคเดี๋ยวเราเอาอีก30สุดท้ายนะครับและก็ไปลุยกันนะครับในส่วนของฝั่งปีศาจนั่นเองนะฮะ โอเคเราแลกครบมาแล้วนะครับ33ใบสุดท้ายนะฮะดูสิว่าจะออกหรือเปล่าในการกด5ครั้งนะครับผมขอแค่นะฮะแค่คออีก1อันนะครับเราก็จะขึ้นเลเวล4กันแล้วเปิดไปครับครั้งแรกเงียบสงัดครับครั้งที่2เปิดไป โอ้โห ได้แต่คอ ไม่ใช่ได้แต่ลูกแก้วนะครับจริงๆผมอยากได้คอเปิดไปต่อ ขออีก สาธุอีกครั้งเดียว ไม่กอดโอ้โหท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย <laughs> จะเอานี่มาเยอะแยะวะโอเคเดี๋ยวผมไปให้สุดไปให้สุดไปอีก300ครับไปอีก300 300แบงค์ไปอีก300 300แบงค์โอ้โห ไปอีก300แบงค์ดูซิว่าคุณจะให้ผมหรือเปล่าเกิดไป4อันไปฮะเปิดต่อ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเปิดต่อครับ ขอร้องเถอะขอร้องเถอะโอ้โห หมดแล้วฮะโอ้ยังไปต่อดูสิโอ้โห อะไรยะ <laughs> โอเคครับเราคงจะได้ประมาณเท่านี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปอัพเฮาส์นะครับแล้วก็ไปลุยในส่วนของฝั่งปีศาจกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาท้าสู้นะฮะในฝั่งปีศาจกันบ้างนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมไปสุ่มไปนะฮะไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่คอเลเวลนะครับเลเวล3เท่านั้นนะฮะโอ้โหขึ้นเลเวล4ไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้ของฝั่งปีศาจนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงา ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะแรกก่อนเปิดเข้าไปหนึ่งทีครับโซนิกฝั่งสีเงาสาดเข้าไปหนึ่งที3,700,000ตามด้วยติดโล่ไม่ย่อท้อพิเศษฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งอาชูราคาบุโตะครับเตรียมตัว ultimate skill แต่ก่อนหน้านั้นเกวินเตะเข้าไปอาชูราหมัดฮุกซัดเข้าไปหนึ่งที6,300,000ติดไม่ย่อท้อพิเศษไปเรียบร้อยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเกวินเตะซ้ำมีหนึ่งทีเกวินครับจังหวะนี้ครับเตรียมตัวซาไล stun ติด stun เข้าไป3ตัวนะฮะอาชูราฮะบิสคิงและก็เกเลียวกันชุบเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งรอบตามด้วยโซนิกฝั่งซิง ultimate skill สวนกลับขึ้นมายัดเข้ามา3,900,000ยังไงต่อฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำตามด้วยยุงแดงของคุณซีริอุสนะฮะ ultimate skill แต่ด้วงสวนกลับคืนไปก่อนหนึ่งทียังติดโล่ไม่ยอท้อพิเศษยังไงต่อฮะยุงแดง ultimate skill ปาดเข้ามาจังหวะนี้3,500,000เกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบ อาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนไป3 damage เด้งสะท้อน damage สวนกลับคืนไปฮะแล้วยังไงต่อครับเกียโรเกโรโจมตีธรรมดามา1ครั้งยุงแดงแล้วโจมตีซ้ำเข้าไป1,700,000แล้วก็ซ้ำอีก1รอบเข้าไป9,800,000เฮ้ย980,000ตามด้วยเกริวกันชุบครับ ultimate skill เข้ามา5,300,000ยุงแดงและโจมตีซ้ำครับและตามด้วยบาคูซันครับ ultimate skill สับพิโรเข้าไป6,100,000ยุงแดงและโจมตีซ้ำอีก1รอบครับบิสคิงยังติด stun นะฮะคราวนี้ครับยุงแดงของผมครับไล่โจมตีเข้าไป1ครั้งติดไม่ยอทอพิเศษไปเรียบร้อยโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งซิงเอา ultimate skill เข้ามาจังหวะนี้สาดเข้าไป damage 1 ล้านติดไม่ยอทอพิเศษยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีก1รอบตามด้วยครับตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้เปิดซัดเข้าไปก่อน1ทียังไงต่อฮะเกลวินครับเตรียมตัว slide stun ครับเตรียมตัว slide stun เกลวินเตะเข้าไปก่อนแล้วยังไงครับ slide stun เข้าไป ปั๊ม damage เข้าไป9 ล้าน 9โอ้โหตัวละครเกริวดอนหงายเรียบร้อยเกลวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับตามด้วยโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสิงเงายัดเข้ามาใส่โซนิกหนึ่งที่ยังติดไม่ย่อท้อนะครับในรอบที่2ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบยุงแดงครับของคุณซีริอุสครับเตรียมตัว ultimate skill แต่ก่อนหน้านั้น อาชูล่าสวนกลับคืนไป2 damage เตรียมตัว ultimate สัตว์สวนกลับคืนมา5,600,000แต่ดวงของผมนะครับรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีอาชูราคำโตสวนกลับไป1รอบ3 damage ยังไงต่อฮะสะท้อน damage แตกไปเรียบร้อยอาชูราคำโตสวนกลับคืนมาของคุณซีริอุส6,900,000 5 damage ถึงว่าแรงจัดๆครับหายจากการ stun นะครับสำหรับเกียโรเกโรแล้วเกริวกันชูครับแรงโน้มถ่วงมิลเลอร์ซัดเข้าไป3,300,000ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำคราวนี้ครับอาชูราคำโต ultimate skill สวนกลับคืนมาอีกหนึ่งทียังติดไม่ยอทอพิเศษอยู่ต่อยทำมานะฮะจากบาคูสันยุงแดงและโจมตี3อีกหนึ่งรอบเข้าไป2,900,000อาชูราคำตัว ultimate skill สวนกลับคืนมา4,500,000นะโหแรงจัดๆคราวนี้ครับยุงแดงไล่โจมตีธรรมดาลงไปนอนแดนเรียบร้อยครับโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งสีเงา ultimate skill สวนกลับคืนไปจังหวะนี้เข้าไป8,600,000แล้วอาชูราคาบุโตะครับไม่ยอมแพ้ ultimate skill ยัดหน้ายุงเข้าไป1ทีเข้าไป3,200,000เกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งรอบและเกวินจังหวะนี้ครับ slide stun สวนกลับคืนไปแต่ไม่ติด stun แล้วฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีคราวนี้ครับอาชูราคาบุโตะครับของคุณซีดีโอเตรียมตัว ultimate skill สวนกลับคืนมาซัดเข้ามา1ที4,100,000เฮ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะมองไม่ทันครับอาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนไปเข้าไป7,300,000แต่ว่าบาคุณสัน ยังติดไม่ย่อท้อพิเศษอยู่ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วก็สะท้อน damage จังหวะนี้อาชูราผมติดไม่ย่อท้อแน่นอนอาชูราสวนกลับคืนมา1ครั้งโอ้โหยังติดไม่ย่อท้อพิเศษแต่ยังไงต่อครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วตามด้วย ultimate skill จากดวงซัดเข้ามาอีกหนึ่งรอบคราวนี้ครับจังหวะนี้ครับอาชูรามาดฮูกซัดหน้าคุณเข้าไปหนึ่งทีบัก แล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีครับเกวินเตะซ้ำยังไงต่อฮะจังหวะนี้เกวินสไลด์ stun damage เข้าไปเพียงแค่ 4-5 damage ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วตามด้วยอาชูราหมัดฮุกจังหวะนี้ของคุณซีรีอูดเปิดเข้ามาหนึ่งทีสัดเข้ามาหนึ่งครั้ง3,700,000ยังติดไม่ยอมทอพิเศษเกวินเตะซ้ำกลับคืนไปอาชูราสวยกลับคืนมาบัตรฮุกจังหวะนี้เข้าไป6,900,000สะท้อน damage กลับคืนมายุงแดง ultimate skill ปาดเข้าไป5,700,000หิวเลือดกลับคืนมาเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบอาชูราคาโต ultimate skill สวนกลับคืนมาซัดเข้ามาใส่ยุง2 damage แล้วจังหวะนี้ครับอาชูราของผมครับเตรียมตัวหมัดฮุกสวนกลับคืนไป1ที7,100,000และยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไป2,700,000เกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วเกวินเตะซ้ำหนึ่งที ยังติดไม่ยอดท้อนะฮะอีกหนึ่งรอบครับท่านผู้ชมทำยังไงดีทีนี้ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะครับอาชูราคาบุโตะครับ ultimate skill จังหวะนี้เปิดเข้ามา1ครั้ง3,900,000โอ้โหยืดยื้อยืดยืดยื้อ ถูกปะวะ ยืดเยื้อไม่ใช่เยืดยื้อ <laughs> แล้วตามด้วยอาชูราหมัดฮุกจังหวะนี้ ultimate skill เปิดตัดเข้าไป1ทีเข้าไป2 damage แล้วตามด้วยเกวินเตะซ้ำเข้าไป1รอบแล้วตามด้วยเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีอาชูราครับเตรียมตัว ultimate skill หมัดฮุกซัดเข้ามา1ครั้งเปิดเข้ามาบังเข้ามา3,500,000อาชูราคาบุโตะของผมสวนกลับคืนไป1รอบ7,100,000แล้วอาชูราคาบุโตะของคุณซีริโอครับเตรียมตัวรับหมัดฮุกอีก1รอบ5,900,000เด้งเลือดกลับคืนมาครับอาชูราหมัดฮุกของคุณซีริอุสสวนกลับคืนมา8,400,000อาชูราของผมสวนกลับคืนไปอีก1รอบ5,800,000โอ้โห ตัวละครของผมนะครับไม่มีฮิวเลือดนะครับอาชูราหมัดฮุกซัดเข้าไป5,900,000แล้วโดนจังหวะนี้น่าจะแพ้หรือเปล่ายังติดไม่ยอท้อพิเศษอีกทีอาชูราคาบุโตะ ultimate skill สวนกลับคืนไปอีกหนึ่งรอบ6,100,000โอ้โห อาชูราเปิดเข้าไปจังหวะนี้ใส่คุณซีริอุสเข้าไป5,900,000และชนะไปในรอบนี้โอ้โหมันจะจัดนะฮะนี่แหละครับก็คือผลของเกริวกันชุบนะครับถ้าไม่มีเกริวกันชุบนี่ผมบอกได้เลยว่าแตกอย่างแน่นอนและก็ในรอบหน้านะครับสำหรับ วิจัยนะฮะหรือวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาสุ่มต่อนะฮะอีก35วันนี้ rate up หมดแล้วนะครับซึ่งจะรีนะครับในช่วงเวลาตี 4ของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอิโกะคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับเมื่อได้เกริวกันชุบมาก็รู้สึกว่าเทพขึ้นค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะอิโกะคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ